มะกอกดกมากครับ เพลิดเพลินกันครับ ดู ครับ
กินมะกอกแทนแห้วไปก่อนตอนเนี้ย
ครับ รับรองได้มานี่ไม่มีแห้วครับ มีแต่มะกอก
ใช่ วันนี้ไม่มีแห้วนะครับ มะกอกเต็มเรือเลยเนี่ย
ไหนดูหน้าคนมะกอกหน่อยดิ <laughs> ฮะ เราจะเปลี่ยนศัพท์ใหม่นะ เราจะไม่ใช้คำว่าแห้ว เราจะไม่ใช้คำว่าสมหวัง เราจะใช้คำว่าวันนี้คุณมะกอก
สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารครับ
จริงดิ
ใช่แล้ว
แล้ว
เดี๋ยวเจอกัน
เริ่มเหม็นเน่าแล้วนะ
ยัง กี่โมงเอง
พยายามต่อไปเพื่อน <laughs> มะกอกน่ากินมาก
น่ากินแต่ไม่อร่อยอะ
ว่ะ
ฝาดพี่
ฝาดใช่ไหม ต้องให้เหลืองอีกนิดนึงป่ะ มันต้องเหลืองใช่ไหมเวลาสุก
มันก็สีเนี้ยครับ
เหรอ แต่ดกมากครับ ฝั่งนี้ต้นมะกอกทั้งนั้นเลยครับ
ยังไม่หยุดถ่ายอีกแล้วครับ
ยังครับ
โอ้ย หยุดเถอะ
อ้าว ว่าไงมะกอก
ตายครับ
<laughs> โอเคนะ รู้กันนะ มะกอกอะ
โอ้